สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของลีกซาอุกันดีกว่านะ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่พาตัวของโรนัลโด้เนี่ยไปได้สำเร็จอ่ะก็ทำให้ลีกซาอุเนี่ยมีคนนะสนใจมาดูกันเยอะแยะเต็มไปหมดมากขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์จากทั่วโลกเลยถูกไหมนะครับ ก็เป็นผลจากโรนัลโดอย่างเดียวเลยแหละอันนี้ก็คงพูดกันได้เต็มปากเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือซาอุเนี่ยเขาไม่ได้มีแผนที่จะหยุดแค่นั้น เขาต้องการที่จะปั้นลีกของตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นลีกระดับโลกนะครับ โดยล่าสุดนี้เองเนี่ยนักเตะเนี่ยมีข่าวแล้วไปยื่นสัญญาอะไรกันมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหากเรามาดูในทีมต่างๆในซาอุจริงๆอ่ะนักเตะยุโรปนักเตะจากทีมดังๆเนี่ยก็ไปอยู่กันเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นสตาร์ดังระดับแบบเอ็มบัปเป้เนม่าแต่นักเตะจากทีมท็อปๆเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ลีกซาอุจำนวนไม่น้อยแล้วนะ ก็แบบมีชื่อคุ้นหูคุ้นตาเนี่ยโผล่มากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถูกไหมแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือซาอุเองเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่จะยกระดับมาตรฐานนักเตะนะครับแต่รวมไปถึงการตัดสินด้วยนั่นเองเทคโนโลยีสนามอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงกันอยู่แล้วถูกไหมซาอุนี่ทุ่มไม่อั้นเลยนะครับแต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นก็คือซาอุเนี่ยได้เริ่มจ้างกรรมการจากพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผมโดยเป็นการรับจ็อบชั่วคราวก็คือตัดสินในพรีเมียร์ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจ้างมาให้บินมาตัดสินที่ซาอุแล้วก็บินกลับไป โดยจ้างมาเนี่ยกรรมการอยากมาอยู่แล้วเพราะหนึ่งเลยมาแค่แป๊บเดียวถูกไหมมาตัดสินแล้วก็กลับนะครับผมกับอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็คือนอกจากแค่มาตัดสินแล้วกลับอะได้บิน business class ด้วยนะครับผมบินมาแบบหรูๆชิลๆเลย นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังได้เงินเยอะกว่าด้วยนะครับโดยได้เงินเยอะกว่าเนี่ยประมาณ 2 เท่าจากการตัดสินในพรีเมียร์ลีกเลย อย่างกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวของไมเคิลโอลิเวอร์นะครับได้เดินทางจากอังกฤษเนี่ยเพื่อมาตัดสินเกมซาอุนะไมเคิลโอลิเวอร์ถ้าใครติดตามพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นกรรมการแบบตัวนำเลยนะเป็นหนึ่งในตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับซึ่งจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าไปตัดสินในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ราวๆเกมหนึ่งประมาณ 1,500 ปอนด์นะครับผมเอาตีเป็นเงินแบบเร็วๆเนี่ยก็ประมาณแบบ 60,000 อะไรแบบนี้นะครับผม 60,000 นิดๆแต่พอมาตัดสินที่ซาอุเนี่ยได้คูณ 2 เลยนะครับได้ 3,000 ปอนด์แถมบินเครื่องบินฟรีด้วยบินไปกลับฟรีๆนะครับผมได้ 3,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 128,000 บาทก็อ่ะสัก120,000 130,000นะครับแล้วแต่ช่วงค่าเงินก็ตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการดึงดูดผู้ตัดสินที่ดีเลยนะคือไม่ต้องเอามาถาวรแต่ดึงดูดมาเป็นจ็อบๆไปแล้วไอ้เงินแค่นี้ซาอุเขามีจ่ายอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นการยกระดับลีกไปในตัวเพิ่มผู้ชมไปในตัวค่อยๆทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยลีกซาอุนี่มันมืออาชีพจังวะอะไรแบบเนี้ยค่อยๆกรอกหูคนเข้าไปค่อยๆแบบสร้างความเป็นมืออาชีพทีละนิดทีละนิดทุกจุดทั่วสนามเนี่ยรับรองว่าถ้าซาอุเนี่ยยังคงมีเงินแล้วก็มีความสนับสนุนมีแรงผลักดันขนาดนี้ในอีก 5-6 ปีเนี่ยยังไงลีกซาอุเนี่ยต้องดีกว่านี้มากๆหลายเท่าตัวเลยอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยว่าแผนการในการที่จะกลายเป็นมหาอำนาจฟุตบอลของซาอุเนี่ยจะทำได้ขนาดไหนจะสำเร็จดังที่หวังไว้ไหมก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ